ครับผมก็ เครียดกับปัญหา เรื่องเขมรนี่นะครับ จากใจจริงรู้สึกเครียดครับเครียดจริงๆนะครับเครียดจริงๆคือ ผม มองว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ คือฮุนเซนเนี่ย พอฮุนเซนพูดฮุนเซนเนี่ยเหมือนกับ มีอำนาจใหญ่ที่สุดในกัมพูชา ฮุนเซนพูดอย่างไงอย่างนั้นครับไอ้ที่จะไปประชุม อะไรต่ออะไรนี่ไม่ได้เรื่องแล้วครับต้องฟังท่านฮุนเซนคนเดียว นะฮะต้องฟังฮุนเซนคนเดียว ฮุนเซนบอกดินแดน ตรงนั้นเนี่ยเป็นของเขมร และเขาส่งทหารมาประชิดชายแดนเต็มไปหมดเลย นะครับ ส่งชิดชายแดนเต็มไปหมดเลยไอ้ไทยก็ทำเป็นมารยาทดี นะครับ ว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน No Man's Land ต้องไม่มีทหารทั้งสองฝ่ายแต่เขาไม่ฟังนะครับ เขาไม่ฟัง ฮุนเซนประกาศศักดาแสดงศักยภาพเพราะว่า ฮุนเซนนี่เขาจะเป็นพระเอกได้ต่อเมื่อมีการรบนะครับ สมเด็จฮุนเซนนี่เขาเป็นนักรบเก่านะครับรบทั้งสงคราม กองโจรในรูปแบบนอกรูปแบบจนชนะเขมรแดง แล้วก็ปกครองเขมรมา 30-40 ปีมีอำนาจมากครับมีอำนาจมาก เพราะฉะนั้นการเจรจาคณะต่างๆเนี่ย ไม่ต้องไปแล้วครับเสียฟอร์มด้วยประเทศไทยนะครับ ไอ้ JB ทรง JBC ที่ จะไปอ้อนให้เขาประชุมให้เขาจัดการประชุมเนี่ยนะฮะมันไร้ประโยชน์ครับไร้ประโยชน์นะครับ มันไร้ประโยชน์ มันไม่ได้หรอกครับ เรายินยอมให้เขาลุกล้ำ เขตแดนไทยไม่ได้ ตรงนั้นในเมื่อมัน คือกัมพูชาเขาถือว่า ไอ้แผนที่ที่ฝรั่งเศสมันทำไว้ตั้งแต่สมัยก่อนตอนที่มันคิดจะยึดครองประเทศไทยแล้วมันยึดครองกัมพูชาไปได้เนี่ย มันก็ทำเอาเปรียบฝั่งมัน นะครับฝรั่งเศสมันก็ทำเอาเปรียบฝั่งมัน ขีดแผนที่ กินเขาพระวิหารไปด้วยทั้งที่เขาพระวิหารเป็นของเรามาตั้งนมนานแล้วนะครับ นี่มันก็กินลุกเข้ามาหมดครับกินลุกเข้ามาหมดแต่เราเนี่ยทำแผนที่1:50,000ของเรา และเราก็รู้ว่าเขตแดนประเทศไทยเราอยู่ตรงไหน เราก็ยึดถือตรงนั้นมาเราไม่เคยไปลุกเขมรเลย นะครับ มันจะให้จบเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้จะจบเนี่ยนะฮะ จริงๆเลยนะ จากใจผมนะ ผมมองว่ามีอยู่สองท่านที่จะคุยกับ นายกฮุนเซนรู้เรื่อง นะครับและเรื่องนี้มันจะจบได้ด้วยดีนะครับคือ ท่านอดีตนายกทักษิณ ซึ่งถือว่ามีความสนิทสนมเก่าก่อนมากับท่านสมเด็จฮุนเซน อีกท่านก็ต้องไปพึ่งบารมีพลเอกประวิตรลุงป้อมนะครับ ซึ่งถือว่าทางฝ่ายกัมพูชาเคยเกรงอกเกรงใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาแต่ในอดีตนะครับ ตอนนี้มันไม่ต้องไปฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วครับไม่ต้องมีพรรคโน้นพรรคนี้แล้วครับ ต้องเอาพื้นที่ประเทศไทย อำนาจอธิปไตยของไทยเข้าไว้ก่อนนะครับ ทหารเขายึดถือปฏิบัติ ทหารเขายึดถือปฏิบัติ คุณจะมาล้ำเขตแดนไทยไม่ได้นะครับทหารเขาไม่ยอม ผมก็ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้แม่ทัพภาคสองนะครับที่ไม่ยอมตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ ตรึงกำลังกันอยู่อย่างนั้นแหละฮะตรึงกำลังกันอยู่อย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ จากการข่าวนะครับเขาวางกำลังเต็มพืชไปหมดแล้วประมาณ 12,000 กว่าคน ทั้ง คอทั้ง ข้าวหลามปืนใหญ่ หันกระบอกเข้ามาพร้อมที่จะลุยกับเราตลอดนะครับ เราก็ ต้องพยายามผลักดันออกไปให้ได้ ผลักดันไม่ได้เนี่ยมันก็ต้อง ฟาดกัน นะครับมันอดไม่ได้แล้วจะเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผมว่า จริงๆนะผมขอความกรุณาเถอะครับ ท่าน อดีตนายกทักษิณครับ ไม่ใช่ผมละลาบละล้วงแล้วครับผมเป็นน้องนะฮะ ลองโทรคุยกับลุงป้อม ล็อบบี้กันอะไรกันนะครับคุยกันนะครับ ไม่นั้นเด็กมันจะสูญเสียทั้งสองฝ่ายครับ พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ทางภูมิศาสตร์เนี่ยไทยเราจะได้เปรียบก็จริงเป็นพื้นที่สูงกว่า แต่เวลาไอ้กระสุนปืนคอปืนใหญ่มันลอยมามันอดที่จะต้องสูญเสียไม่ได้ครับ นะครับและเรานี่มารยาทดีไม่เคยคิดที่จะลุกไปเอา เสียมเรียบพระตะบองศรีโสพลที่เคยเป็นของไทยกลับคืนมาเลย นะครับ และทหารเองเนี่ย ผมยืนยันว่า ทหารของพระราชาผมใช้คำนี้นะครับทหารของพระราชา สิ่งที่ทหารจะยอมไม่ได้คืออะไรที่ ใครจะมาลุกลานแผ่นดินไทยทำให้เสีย เขตแดนไทยแผ่นดินไทยไปเนี่ยทหารเขายอมไม่ได้ อะไรที่จะไป เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทหารเขายอมไม่ได้ และดูอาการแล้วผมเองก็ไม่สบายใจนะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด นัดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คุยลับกันโดยไม่ให้สื่อมวลชนไม่เผยแพร่สื่อมวลชนนะครับไปคุยลับกัน